การประปาส่วนภูมิภาคนี่แหละครับตัวดี มีเรื่องร้องเรียนเยอะมาก วันก่อนนี้ผมไปที่สระบุรีไปดูไอ้หมู่บ้านในฝัน ที่มันมีการลักน้ำกันไอ้หมู่บ้านในฝันเนี่ยมันขึ้นกับ การประปาส่วนภูมิภาคพระพุทธบาท
เขาชื่อในฝันเลยเหรอ
ครับหมู่บ้านในฝัน ก็มีการลักน้ำอะไรกันพอสมควรแล้วนะครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่า ก็มีการร้องเรียน ว่า ก็ผู้จัดการประปาที่นั่นแหละครับจงใจเช้าก็เอารถส่วนกลาง ขับไปส่งเมียเอารถส่วนกลางไปรับส่งเมีย รถส่วนกลางนี่เอาไว้ใช้ส่วนตัวจะไปซื้อกับข้าวอะไรก็ใช้รถคันนี้แหละครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเอาไปจอดไว้ที่บ้านเลยก็เลยอยากจะฝากไปนะครับ ผมขี้เกียจไปร้องไอ้ตัวเล็กๆ
<laughs> อันนี้ตัวเล็กเหรอ นี่แต่ผู้จัดการนะ
เอาไอ้รองผู้ว่าเด็ดหัวไอ้พวกนี้ก่อน
<laughs> ครับ
โดยเฉพาะที่การประปา มันมีการเยอะมากนะครับ เอารถประจำตำแหน่ง ไปให้ ผัวให้เมียใช้ให้ลูกใช้แล้วตัวเองมาใช้รถส่วนกลาง หรือ ไม่มีรถประจำตำแหน่งแล้วครับ ใช้รถส่วนกลางแต่ไปลอกสติกเกอร์ออก มันก็ผิด แล้วก็เอารถไปจอดไว้ที่บ้าน
ครับ
เอารถขับไปส่ง เมียบ้างเมียเอารถไปส่งผัวบ้าง ว่างๆไปกดครับไปตรวจดูเรื่องการใช้รถแล้วติดคุกมีอะไรบ้าง แล้วจะได้เลิกปฏิบัติเสีย นะครับข้าราชการในการประปานะครับ มันเยอะที่เป็นแบบนี้